สบายดีทุกคน มาหลินบืงวะ มาห้านกาแฟ ห้านกาแฟตามเคย กาแฟบืงวะ ห้าน บืงวะคอฟฟี่ มาคั้งที่2แล้วกับลูกๆพาลูกๆมา มาบัดนี้มีขนมเต็มเลย มีเค้กนำ
โอ้ยนิว แถวเพื่อนก็คือว่ากูบอกมึงเนี่ย ตัวยังตัวแกมจอดห้างกาแฟแต่ว่า
อีล่าเอ้ยจะมาสวยเถอะโว้ย
คนมันสวยอยู่นะหากบ่มัดซื่อๆ
เอ็มเด้
มึงฮู้บ่มันยอมให้มัดย้อนหยัง
นอนยังอยู่ที่เค้ก
มันบังปากมัน
เออ
ผม บังปาก
ชมวิว เอ็มเห็นแล้วอาโมนะลูก
ไอ้นิวแกกินไหม
อาโมลินน้ำเห็นปะ
เอ้า
อาโมลินน้ำแล้ว
แม่ ไอ้นิวแกะให้ไอ้นิวกินอะไร
กินน้ำกันเด้อกับไอ้เด้อให้ไอ้กินน้ำเด้อ นี่บวงจ้ะ
เสียวตัวละขอที่เอาให้เนี่ย
ว้าวมาหานกาแฟเบิ่งว่า เดี๋ยวนี้เพิ่น มาเทื่อที่สอง เทื่อที่สองแล้วเราไม่เค้กพร้อม แกะบ่
แม่หมักช็อกโกแลตนะคนลอยแม่
แกะบ่ พามาหล่อบืงวะ อันนี้แซ่บบ่ลูก
คนรอนี่พวก
งัวผูงัวว้าว เอ็ม แซ่บบ่ลูก แซ่บ วิวห่านเพิ่นงาม ไปเบิ่งได้ไหมลูกไปเบิ่งได้เพิ่นมาให้ดอกเพิ่นมาให้ดอกไปเบิ่งสิจะไปจกของเพิ่นละพอลูกนี่เบิ่งปลานี่ไป ปลาลูก ว้าว ปลาว้าว เสือปลา แบมือแบมือเอาไว้ แบมือเอา ว้าว เอาบ่ลูก มีสั่งเป็นคาปูชิโน่ ฮะ กิน พามาลิน พาสามีมาลินไอเปิดนอนไอเปิด ปลากินหัวอาหารลูก ไอเปิดนอนอยู่โหลด พ่อกับแม่แล้วก็เข้าป้า กับสองโต ลงมากินกาแฟ กับขนมเค้ก อยู่บืงวะ ฮะ ไปหาครับพ่อ วิวในห้างเพิ่นก่อน เอ็มแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
แล้วแม่ก็เบิ่งแม่น่ะออกซิเจนแหละนะฮะแม่
แซ่บ
โอ้ในทางตัวดำดึงมาบ่ลูก
แนมบ่เห็น นะแม่
เฮ้ย
เนาะ
ไปเลยเบิ่งปลาแล้วเที่ยวไปเบิ่งปลา
เจ็บออกซิเจนเลย
มาหานเพิ่นไม่ได้เบิ่งปลา
ถ้าบ่มีก็เรียบร้อยแล้วแหละ
กล้อง เสียเงินนำโทรศัพท์อีกแล้วเนาะ
<laughs> อากาศพอดี พอดีอยู่มื้อนี้ ว้าว ปลาเพิ่นนี่แหละว้าว มามาเด้อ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  มาเด้อมาเด้อ มาพี่ลงมาไหม เวลามาเด้อ มามามาเออชวนกันมาเบิ่ง ว้าวว้าวเลยบ่ลูก ว้าวเลยบ่ฮะ โอ้ย จักโตนะมึงรู้จักโต นะมึงรู้จักโตมีจักโต แล้วเห็นยังลูกอโม่บะ โอ้ เอาไว้แล้วเอาไว้แล้วเสีย <laughs> บุญนี่แล้วเอาเห็นยังนี่อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ถูกต้อง
ละไอ้ละเห็นยังลูกเอาโม่บ้าโม่หลายแล้วโม่เล่นน้ำ โม่เล่นน้ำ
ต้อง
โอ้ยสวีทกันสองผู้ลูก ลูกก็งามแท้ๆมัดเจ้า ลายโฟนี่ <laughs> สุดนอนหอหล่อหอบทีบนุ่งสุดนอนหล่อหอบทีบ
ใครจะมัดผมใส่น้ำฉันคือกับ
เออ <laughs> เอ็ม อันนี้ไมแต่จากสระไมแต่จากมาก ดู กล่องขนม เจ๊งบ่ลูก เจ๊งเลยนะ เจ๊งเลยบอกง่ายนะ
โอ้มันก็กั้นหายใจได้เหิงเลยลูก แม่มันก้มเถิงเตะ
กินหญ้าอยู่ลงมาเนาะ เอ้าแคมของมันยังหมุดขามเลยได้ค่ะวะ
คนในมันนี่เนาะ
ควาย ควายอย่างกลางน้ำเลย
เออเขาบอกว่าไอ้จก
น้ำบ่ได้เลิกปานใดพี่น้อง เพียงว่าอันเพียงอันเอิกควาย